อ๋อเปิดเข้ามาก็ทักทายทุกท่าน ชมบรรยากาศที่วัดป่าหนองบัวหมู่ยี่สิบกุสุมยโสธร หลังจากทอดกฐินแล้วก็บรรยากาศประมาณนี้ ออกมายืนตัวต้นนั่นแหละ ตัวแฉะๆบรรยากาศช่วงหน้าหนาวโอ้บรรยากาศสวยงาม ที่วัดป่าป่าไม้สวย ชมบรรยากาศแบบบ้านเฮา พาชมบรรยากาศแบบบ้านเรา ที่วัดป่าหนองบัว พาชมบรรยากาศ ตอนเย็นๆที่วัดป่าหนองบัวหมู่ยี่สิบกุสุม ยโสธร อ๋อก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน ชมบรรยากาศตอนเย็นๆ ลมหนาวกำลังมา บรรยากาศลมหนาวกำลังมา ที่วัดป่าหนองบัว บรรยากาศแบบบ้านเรา พาชมบรรยากาศหลังทอดกฐินแล้ว โล่งไม่มีคนเลย ชมบรรยากาศแบบสบายสบายไม่มาด้วยสองตัว มาวิ่งตาม บรรยากาศที่วัดป่าหนองบัวหมู่ยี่สิบกุสุมยโสธร พาปีนแต่เขาแล้วก็ ดูที่วัด ป่าหนองบัว สักคิด พรุ่งนี้ค่อยดูป่า พรุ่งนี้จะพาปีนก้อนหิน อ๋อบรรยากาศทางเข้าวัด ป่าหนองบัว หมู่ยี่สิบกุสุมยโสธร บรรยากาศสบายๆที่วัดป่าหนองบัว มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วยจะขอบพระคุณอย่างยิ่ง สาธุสาธุสาธุเจริญพร